สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว สังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ มีภารกิจการเผยแพร่งานสหกรณ์ การส่งเสริมและพัฒนา การกำกับดูแลสถาบันเกษตรกร ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม การจัดที่ดินให้กับราษฎร ตามพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีบุคลากรจำนวน หกสิบหก คน ประกอบด้วย ข้าราชการ สามสิบเอ็ด คน ลูกจ้างประจำ ห้า คน พนักงานราชการ สิบห้า คน จ้างเหมาบริการ สิบห้า คน ปัจจุบันมีสหกรณ์อยู่ในความดูแลทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง แห่ง กลุ่มเกษตรกร ยี่สิบสาม กลุ่ม นายชวลิต เจริญฤทธิ์ สหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ได้ให้นโยบายการปฏิบัติงานในรูปแบบของคณะทำงาน เพื่อร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันเสนอแนวทางการพัฒนาสถาบันเกษตรกร ตลอดจนการแก้ไขปัญหาต่างๆ ตามแผนปฏิบัติงานประจำปีและตัวชี้วัดที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนด โดยการนำวัฒนธรรมองค์กรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราคือความหวังของเกษตรกร We are Hope ค่านิยมกรมส่งเสริมสหกรณ์ ริเริ่มสร้างสรรค์ มุ่งมั่นฟันฝ่า พัฒนาสหกรณ์ นโยบายอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ และโครงการสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน มาบูรณาการใช้ในการปฏิบัติงาน นอกจากนี้ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ได้ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรในด้านต่างๆ เช่น การจัดประชุมโดยใช้โปรแกรม Zoom Meeting การจัดทำคลิปวิดีโอ การทำอินโฟกราฟิก การทำอีบุ๊ก การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยการนำข้อมูลในแฟ้ม สิบเก้า ข้อ ใส่ไว้ในเว็บไซต์ของสำนักงาน เพื่อให้บุคลากรสามารถนำไปใช้ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ทันสมัย และถูกต้อง การทบทวนและติดตามผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัด และการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามแผนปฏิบัติงานในที่ประชุมประจำเดือนทุกเดือน โดยใช้ระบบ พี ดี ซี เอ วางแผน ลงมือทำ ตรวจเช็ค และปรับปรุงการทำงาน ผลการดำเนินงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว การชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายที่อยู่ในการชำระบัญชี และจะต้องถอนชื่อให้แล้วเสร็จจำนวน สาม แห่ง โดยสามารถถอนชื่อได้ครบทั้ง สาม แห่งแล้ว และสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร จากขั้น สามถึงสี่ สู่ขั้นตอนที่ ห้า เป้าหมายจำนวน สาม แห่ง สามารถดำเนินการแล้วเสร็จ สอง แห่ง และอีกหนึ่งแห่งอยู่ระหว่างผู้สอบบัญชีรับรองงบ คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ในการดำเนินโครงการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ได้เงินชดเชยดอกเบี้ย โครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสาม แห่ง จำนวนสมาชิก สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย ดอกเบี้ยที่ได้รับการจัดสรรชดเชย จำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท หก สตางค์ เพื่อลดภาระดอกเบี้ย และลดต้นทุนในการประกอบอาชีพการเกษตร แก่สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร และเพื่อให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ประกอบอาชีพการเกษตร มีโอกาสนำเงินส่วนที่ได้รับการช่วยเหลือไปฟื้นฟูประกอบอาชีพ ตลอดจนมีเงินทุนไว้ใช้จ่ายในครัวเรือน โดยผลการดำเนินงาน สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจำนวน สิบสาม แห่ง จำนวนสมาชิก สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย ได้รับเงินอุดหนุนชดเชยดอกเบี้ยครบถ้วนทุกราย การออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดินพื้นที่นิคมสหกรณ์ การออกหนังสืออนุญาตให้ทำประโยชน์ในที่ดิน กสนสาม แผน ห้าร้อย ไร่ ผลการดำเนินงาน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ การออกหนังสืออนุญาตให้ทำประโยชน์ในที่ดิน กสนห้า แผน เก้าร้อย ไร่ ผลการดำเนินงาน หนึ่งพันหนึ่ง ไร่ นำหนังสือแสดงการทำประโยชน์ กสนห้า ไปออกโฉนด แผน ห้าร้อย ไร่ ผลการดำเนินงาน เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่ โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร คุณกาญจนาวดี ดวงภักดีรัมย์ หนึ่งในเกษตรกรต้นแบบในโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ทำการเกษตรผสมผสาน ปลูกผักสลัด กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก รวมถึงการเลี้ยงปลานิล ปลาทับทิม และการทำบ่อแหน ซึ่งได้รับผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยเหลือส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้กินดีอยู่ดี สามารถพึ่งพาตนเองได้ เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่ว่า การสหกรณ์มั่นคง สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็ง เศรษฐกิจและสังคมของชุมชนยั่งยืน